สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฝนตกพี่น้องเมื่อนี่ พาพี่น้องมาแยกเพศหนูครับผม แยกตัวผู้ตัวแม่ครับผม เพราะว่าหนูเฮาอยู่ได้2 เดือนแล้วครับผม เราต้องแยกตัวผู้กับตัวแม่ออกจากกันครับผม เพื่อที่สิไปล่อเข้าคู่อีกต่างหาก เข้าคู่ต่อไปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหนูกันครับผม เบิ่งหนูกันพี่น้อง มันจากคลิปหาอยู่หากิน บ่ค่อยได้ออกหมายเด้อพี่น้อง หากินก็บ่หมานคือเขาเจ้าครับผม เขาเจ้าได้เต็มของ เจ้าของได้ฮอดบ่พอป่น <laughs> ก็มันก็ถ่ายยากกับพี่น้อง หาลางเทื่อไปตึกแหนำกันหลายๆคน เขาเจ้าก็บ่ให้ถ่ายครับผม มันก็เลย โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใด ช่วงนี้ก็เป็นคลิปหนูไปก่อนล่ะครับผม อยู่นำน้องหนูไปก่อนครับผม เดี๋ยวให้ไปแยกบ่อพู้นพี่น้อง ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม นี่หนูตัวแม่ครับผม เห็นบ่ครับ ตัวแม่เฮาสิเอาลงบ่อนี่ครับผม ผมแยกไว้เทื่อนึงแล้วล่ะครับ เพื่อความมั่นใจ เฮาต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม เพื่อความชัวร์ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ นี่ก็เป็นหนูเพศแม่ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักโตก่อน เดี๋ยวดู โอ้ คือโหดแท้ อันนี้ก็เป็นหนูเพศแม่ครับผม ดูเซื่อๆดู เห็นบ่ครับ เขาสิมีรูช่องคลอดเขาอยู่ข้างบนติ่งนะพี่น้อง ถ้าเป็นหนูผู้สิบ่มีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งบ่อนี้กันครับผม บ่อนี้เป็นบ่อตัวเถิกครับผม เพื่อความมั่นใจเราก็จะมาเช็คอีกเทื่อนึงครับผม เห็นบ่พี่น้อง ตัวเถิกนี่ติ่งนี่สิมีสองแสกครับผม เห็นบ่ แล้วก็สิบ่มีรูช่องคลอดครับผม นะครับ ตัวนี้หนูแม่ครับผม นั่น มันหลงกันมาจังซี่แล้วพี่น้อง ลงบ่อพุ่นครับ นี่หนูเถิกครับ ติ่งก็สิเป็นแสกสองแสกพี่น้อง ขออนุญาตแยกแป๊บนึงพี่น้อง นะครับ แยกลูกหนู แยกเพศหนู ก็ง่ายๆ สบายๆ ส่ำนี้แหละพี่น้อง เฮาบ่ต้องเฮ็ดให้มันยุ่งยากครับผม เฮ็ดง่ายๆ สบายๆ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับผม เลี้ยงหนูง่ายๆ สบายๆ สไตล์อีสานบ้านพรพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม